สำหรับในวันนี้กิจกรรมตัวใหม่ก็ได้อัปเดตเข้ามาอีกแล้วนะครับผมซึ่งในกิจกรรมนี้จะมีแจกเจ้าตัวละครยูโน่ชุดว่ายน้ำระดับ SSR ตัวนี้ด้วยนะ รวมไปถึงหน้า skill ของเขาตรงนี้ก็แจกฟรีเหมือนกัน แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับในวันนี้กระผมเองจะมาทำการจัดทีมการตีบอสโกเลมด่านที่ 7 แบบปล่อย auto สบายๆให้เพื่อนๆทุกท่านได้ลองไปปรับใช้ เพราะว่าของรางวัลในกิจกรรมนี้มันดีมากๆครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้แบบเต็มๆก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับปุ่มระฆังกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผม และเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อต่อไป Man Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้กับเกมมือถือ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมก็ยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนเป็นส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระก็สามารถทำได้นานสูงสุดจนถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวตลอด 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover M Rise of the Wizard King อ๋อสำหรับในวันนี้เขาเองก็มีอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมใหม่มาให้เราได้เล่นแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นี้จะเป็นกิจกรรมการ PVP ตัวละครในกิจกรรมนี้ที่เราสามารถลงได้เนี่ยจะมีตัวละครที่จำกัดเพราะคำเตือนเขาแจ้งมาให้เราอย่างชัดเจนครับว่าพวกตัวละครสายแท้งแล้วก็ healer เนี่ยไม่สามารถลงในกิจกรรมนี้ได้ เพราะฉะนั้นทีมที่เราจัดเล่นแล้วก็เป็นทีมยอดฮิตนะตอนนี้ก็จะเป็นทีมชาลอตแล้วก็รถแห่มหากาฬแถมตั๋วในการลง PVP ตรงนี้มันจำกัดด้วยนะครับผมในต่อวัน และส่วนที่สำคัญครับผมในกิจกรรมนี้เขามีแจกตัวละครระดับ SSR ให้เราด้วยนั่นก็คือเจ้าตัวยูโน่ชุดว่ายน้ำก็แลกมาได้ทั้งหมด 2 ตัวละคร ส่วนหน้า skill ก็มีให้เราได้แลกเหมือนกันครับผมทั้งหมด 2 ใบ และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายในส่วนนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้กุ้ง lobster ตัวนี้สามารถแลกได้ต่อวันนะครับผมจำนวน 3 แพ็คแพ็คหนึ่งจะมีอยู่ 4 ชิ้น ส่วนรองเท้าในส่วนนี้น่าแลกมากครับผมเพราะว่ามัน 1 แพ็คได้ 300รองเท้าเลย แล้วเราสามารถแลกได้ทั้งหมด 5 แพ็คโอ้โหยังแจม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมแนะนำว่าให้มาแลกยูโน่ชุดว่ายน้ำตัวนี้ไว้ก่อนสัก 1 ตัวนะครับผมมีไว้ก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร ต่อมาสิ่งที่ผมจะพาเพื่อนๆมาให้ดูมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือการตีโกเลมด่านที่ 7 ที่เป็นด่านยากที่สุดนะปัจจุบันตอนนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดมีตัวละครแบบจำกัดนะจ๊ะหรือต้องบอกว่าไม่มีตัวละครไลอาสีเขียวซะมากกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดใครมีไรอาสีเขียว แล้วก็เจ้าตัวจูเลียส2ดาวเหลืองหรือ 5 ดาวเหลือง มันจะผ่านได้ง่ายมากๆ แต่ทีมที่ผมจัดแล้วก็ผมมาแนะนำในวันนี้เนี่ยจะเป็นทีมที่ไม่มีเจ้าตัวไลอาส่วนเจ้าตัวจูเลียสเนี่ยจะมีแค่ 2 ดาวเหลืองเท่านั้นเอาเป็นว่าทีมแรกเลยนะครับผมหลักๆที่เราต้องมีนะนั่นก็คือเจ้าตัวจูเลียสกับโลตัสมีแค่ 2 ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วเพราะมันจะเป็นตัวละครลด speed แล้วก็ลดความคล่องตัวเพื่อไม่ให้บอสทำการโจมตีใส่เราได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวตายนะครับผมก็เอาเป็นเจ้าตัวมาก็ได้ อยากให้มี speed buff ขึ้นมาเร็วสักหน่อยมี damage โจมตีจบเร็วสักหน่อยก็เอาวิลเลียมเข้ามา แล้วก็เรื่อง item ของแต่ละตัวเนี่ยไม่เยอะไม่ยากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวโลตัสก็จะเป็นเซต speed 2เซตซึ่งจะเป็นเซตแบบไม่ติดดาว 1 อัน กับเซตที่ติดดาว 1 อัน ถ้าจะให้ดีใส่เซตติดดาว 4 ชิ้นครบๆไปเลยจัดแจ่มที่สุด ส่วนค่า defense ของผมเนี่ยอยู่ที่ 6,900 พลังโจมตีอยู่ที่ 21,000 แล้วก็มีเลือดอยู่ที่ 66,000 ต่อมาเจ้าตัวมาสก็ไม่มีอะไรมากมายเลยครับเน้นพลังป้องกันล้วนๆเลย อย่างเช่นของผมนะตอนนี้จะใส่เป็นค่า defense อยู่ที่ 23,000 ถือว่าเยอะมากๆ ส่วนเจ้าตัววิลเลียมก็เหมือนกับโลตัสเลยครับ เน้นเซต speed มาเลยจะใส่ติดดาว 4 ชิ้น หรือจะใส่ธรรมดา 4 ชิ้นก็ได้ แต่ขอให้มีค่า defense อยู่ที่ 10,000 ไว้ก่อนจะดีที่สุด ส่วนตัวละครสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าตัวจูเลียสเน้นเป็นเซต speed เหมือนกันครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะใส่ speed ธรรมดาใส่ speed ติดดาวแล้วก็เป็นการโจมตีติดดาวแล้วก็ทำอัตราการติด critical มาด้วยนะครับผมให้เกิน 50% หรือ 70% ไปจะดีที่สุด cri damage ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับให้เกินสัก 70 ก็น่าจะดีมากๆ แต่ส่วนตัวของผมทำได้แค่ 57 กับ 57 ส่วนการที่สวมใส่แล้วก็ level skill ก็จะมีตามนี้ ต่อมาเป็นตัวโลตัสแนะนำให้เป็น 5 กับ 5 ไปเลยนะสำหรับการโจมตีปกติ เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะทำให้การลดความคล่องตัวของฝั่งศัตรูเพิ่มขึ้นอีก 5%การ์ดประจำตัวก็เป็นของเจ้าตัวโลตัสแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มี แนะนำว่าให้มาใส่การ์ดของตัวนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีโอกาส 40%ที่จะลดความคล่องตัว 5%นะเมื่อเราโจมตีติด cri ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวมาสนะครับผมก็ level skill ยังไม่ต้องไปเน้นอัพก็ได้นะ ถ้าใครที่เล่นแบบช่วงแรกๆทรัพยากรน้อยๆเพราะว่าการตี raid boss อันนี้มันไม่ได้จำเป็น ส่วนการ์ดสวมใส่ถ้าเกิดว่าไม่มีการ์ดตัวละครของเขาก็ใส่เป็นการ์ดเซเก้อันนี้ก็ได้มันจะดีมากๆ ต่อมาเป็นของวิลเลียมนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้อัพเลเวลที่ 2 ตัวนี้ไปเยอะๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำไปเลเวลที่ 5 ได้ความคล่องตัวจะเพิ่มอีก 10%นะส่วนหน้า skill card ผมใส่เป็นของเจ้าตัวฟินลันนะครับผมเนื่องจากตัวละครของเขาผมไม่มีหลักๆ ทีมที่ 1 ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนทีมที่ 2 อันนี้บอกเลยว่าจำเป็นและสำคัญสุดๆ เนื่องจากบอสโกเลมสีแดงตอนรอบที่ 2 มันตีแรงมาก เพราะฉะนั้นตัวละครที่ผมเลือกใส่เนี่ยก็จะมี damage 1ตัวนั่นก็คือโนเอลมีลาเดสเพิ่มการป้องกัน มีมิโมซ่ามา heal แล้วก็มีชามี่มา heal เบิลอีก 1 ตัว อุปกรณ์สวมใส่โนเอลนะครับผมแนะนำเลยนะว่าต้องมีค่า defense เกินสักประมาณ 7,000 หรือ 8,000 หรือ 10,000 ก็ได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำถึงส่วนของตัวผมทำได้แค่ 8,700 อัตราการติด critical 57 แล้วก็พลังโจมตีเนี่ยลดลงมาเหลือ 27,000 ตอนแรกผมปั้นเป็น 30,000 กว่านะ แต่เนื่องจากไปยืนแล้วมันไม่ไหวจริงๆ ก็เลยต้องทำค่า defense มาเยอะๆหน่อย ต่อมาเจ้าตัวลาเดสตัวนี้ค่า defense 10,000 ขึ้นเหมือนกันครับผมนะมิโมซ่าตัวนี้ก็เกิน 10,000 เหมือนกันครับผมพลังโจมตีเนี่ยสัก 15,000กำลังดี หรือ 20,000 ก็ได้ แต่ค่า defense แนะนำว่าให้ถึงหมื่นส่วนเจ้าตัวชามี่เน้นเลือดไปเลยครับผมค่าพลังป้องกันไม่ต้องไปเน้นอะไรมากมาย ส่วนการ์ด skill ชามี่ SSR ก็จะเป็นแม่ชีเล็กนะครับผมเพิ่มการฟื้นฟูไปเลย 10% ultimate อัพมาเป็นแค่เลเวล3ก็พอ ถ้าเราจะปั้นไป 5 ก็ได้นะครับผมแต่มันจะเปลืองทรัพยากรสักนิดนึง ส่วน skill ที่ 2 ก็อัพเต็มไปเลยก็น่าจะดี แต่ถ้าเกิดว่าเรามีทรัพยากรน้อย 1 ไว้ก็เพียงพอ ต่อมามิโมซ่าครับผมเลเวล skill ที่ 2 อัพเต็ม 5 ส่วน ultimate อัพเต็มแค่ 3 เปลืองทรัพยากร แล้วก็หน้า skill card แนะนำเป็นแม่ชีใหญ่เพิ่มการฟื้นฟู 15% มากันอย่างรวดเร็วครับผมสำหรับเจ้าตัวลาเดสผมใช้เป็นการ์ดตัวละครของเขาแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีก็ใช้เป็นการ์ดเซเก้ตัวนี้ก็ได้นะครับรวมไปถึง skill ultimate ของเขาก็อัพมาเป็นเลเวลที่3ก็น่าจะดีหรือจะปั้นเป็นเลเวลที่5ไปเลยก็ได้เพราะ barrier มันจะบวกเยอะมากและส่วนตัวละครสุดท้ายโนเอลอันนี้คือผมปั้นสุดนะสำหรับเรื่องรายละเอียด skill ก็จัดเต็มเลเวลที่5ไปเลยแล้วก็การ์ด skill เน้นเป็นพลังโจมตีนะครับผมบวก 10% หรือจะใส่เป็นการ์ดของตัวละครของมันเองก็ได้การตั้งค่า skill จะมีประมาณนี้นะ หลังจากที่แนะนำตัวละครไปแล้วก็มาปล่อย auto กันชิวๆสบายๆไปเลยครับไม่ต้องไปคิดอะไรกันมากมายเพราะทีมที่ผมจัดมาผ่านแน่นอน 100% แต่อาจจะนานนิดหนึ่งนะเริ่มแรกเราก็ปล่อยให้เจ้าตัวจูเลียสมันตายไปนะครับเนื่องจากตัวละครเขามีตายเกิดถ้าเราเป็นปั้น2ดาวเหลืองนะหากใครไม่มีดาวเนี่ยเล่นยากนะครับผมในส่วนนี้แต่ถ้ามาจังหวะนี้รู้สึกว่าต้องกดรีนะเนื่องจากเจ้าตัวโลตัสของผมไม่ติด skill ลด speed นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องกดรีกันสักนิดนึงทำยังไงก็ได้นะครับให้เจ้าตัวโลตัสเนี่ยของเรา ultimate ไปแล้วฝั่งตรงข้ามติดการลด speed นะครับผมที่มันจะเป็นรูปปีกสีแดงซึ่งรูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมลด speed ไปเลยนะแบบเน้นๆต่อไปก็จัดกันไปครับผมลดความคล่องตัวเห็นไหมแถบเหลืองหายเปิด buff ไปอีกหนึ่งทีโจมตีกันไป stun ไม่ได้ครับผมโจมตีธรรมดากันไปเนี่ยจังหวะนี้คือชิวๆเลยครับผมเนี่ย skill ประสานปล่อยกันไปยาวๆโลตัสมาก็ skill 2มาโจมตีปกติอันนี้ดึง turn มาจูเลียสทำการโจมตีลดความคล่องแคล่วอันนี้ก็ลดความคล่องแคล่วคล่องตัว skill ที่2ลดไปเห็นไหมบอสไม่ได้ออกครับผมบอกเลยได้แต่ยืนมองยืนมึนนะมึนแบบมึนจัดๆครับผมบอสทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าโดนลดความคล่องตัวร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 ัวนั่นเองแถมยังมีการลด speed เบิ้ลไปอีกนะครับผมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่5 turn แล้วนะเจ้าตัวโลตัสแปะ buff ไปเรื่อยๆนะครับผมด้วย skill ที่2ลืมให้ดูค่าพรสวรรค์ไปเลยครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเล่นจบแล้วเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับสำหรับค่าพรสวรรค์เดี๋ยวเรามาดูใน turn ที่2ครับสำหรับ turn นี้รอบแรกโดนมาก็โอ้โหดวงไม่ดีโนเอลตายเสียก่อนฮะแต่ก็ปล่อยไปก่อนก็ได้ครับผมไม่มีอะไรครับเดี๋ยวให้เจ้าตัวมิโมซาของเรานั้นทำการชุบชีวิตขึ้นมานั่นเองแต่ถ้าจะให้ดีถ้าเกิดว่าใครเปิดมาแล้วตายแบบนี้ออกรีใหม่นะครับผม <laughs> เพราะมันจะเสียเวลานั่นเองเอาเป็นว่าเนี่ยจังหวะนี้เราชุบมาครับก็ปล่อยไปเลยครับเดี๋ยวรอเจ้าตัวลาเดสเปิดโลนี่ป้องกันกันไปเปิด barrier เบิ้ลมาอีกหนึ่งทีครับผมแล้วก็ฮิวเลือดกันไปแบบรัวๆถึงแม้ว่าเราจะฮิวน้อยแต่เราก็ฮิวอย่างต่อเนื่องนะบอสทำอะไรไม่ได้ครับทั้ง barrier ทั้งฮิวทั้งเกราะป้องกันคือมาเต็มครับผมจังหวะนี้เนี่ยเจ้าตัวโนเอลก็ทำการโจมตีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะส่วนถ้าใครอยากจะเล่นให้มันจบเร็วๆก็อย่างที่ผมบอกทีมที่1เป็นไลอาทีมที่2เป็นจูเลียส combo กับโลตัสแป๊บเดียวจบแน่นอนเนื่องจากว่าบอสมันเป็นสีแดงด้วยนะครับผมในทีมที่2 อ่ะและแล้วก็จะมาถึงจุดจบของบอสครับผมเป็นไงปล่อย auto สบายเลยครับผมไม่ต้องไปทำอะไรเลย ขอเพียงแค่มีค่า defense 10,000 เท่านั้นครับสำหรับเจ้าตัวมิโมซาและก็เจ้าตัวลาเดสส่วนเจ้าตัวโนเอลมีไว้สักเกิน 7,000 ถึง 8,000 ก็น่าจะดี เดี๋ยวเรามาดูค่าพรสวรรค์กันบ้างครับผมหลักๆเลยในทุกๆตัว ค่าพรสวรรค์สีฟ้าเราต้องปลดพลังป้องกันมา 20%แล้วก็ปลดความอดทนตรงนี้มาอีกหนึ่งส่วนสีเขียวจัดไปเลยพรแห่งจอมเวทแล้วก็การเพิ่มอัตราต้านทานความเสียหายจัดมาครับผม 2 อันนี้แจ่มมากๆ แล้วก็สีแดงในส่วนนี้ไม่ต้องไปเน้น up จ้ะหรือถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่โจมตีเวทก็แนะนำเป็นเพิ่มพลังโจมตีเวทแล้วก็เพิ่มอัตราการติด critical ตรงนี้ไปเลยในทุกๆตัว เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเทคนิคการปั้นตัวละครหรือว่าการจัดทีมการตั้ง auto ต่างๆในการผ่านด่าน auto ที่ 7 หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนจะผ่านกันได้นะ ถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครที่จำกัด หรือว่ามีทรัพยากรที่จำกัดสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับปุ่มระฆังกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผม และเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไป
むしゃらねじれけ飛ばした体中の声が翼広げて、どんな未来もよ風受けて自分を追い越すまで。